ดาวพฤหัสเนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในดาวตรีเทพ เป็นดาวพระเคราะห์ใหญ่ เป็นดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์ค่ะ เมื่อท่านโคจรยกย้ายราศีเนี่ยจึงส่งผลนะคะและอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คน ในเรื่องราวที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับภพเรือนที่ท่านโคจรย้ายไปสัมพันธ์ด้วยค่ะ ซึ่งดาวพฤหัสกำลังจะโคจรย้ายนะคะ ในวันที่ สามสิบ เมษายน เวลาเที่ยง สี่สิบห้า นาทีค่ะ ยกย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภและจะโคจรอยู่ในราศีพฤษภเป็นเวลาหนึ่งปีแต่การมาของดาวพฤหัสในครั้งนี้นะคะ จะโคจรมาปะทะค่ะกับดาวมฤตยู ซึ่งลอยโคจรอยู่ในราศีพฤษภอยู่แล้ว ทำให้ดาวพฤหัสซึ่งปกติจะเป็นดาวที่ให้คุณนะคะ ก็จะให้คุณได้ไม่เต็มที่ในปีนี้ค่ะ เนื่องด้วยว่าถูกดาวมฤตยูเนี่ยหักทอนคุณภาพของดาวพฤหัสลงนั่นเองนะคะ บวกกับถ้าเกิดว่าในพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านนะคะ คุณก็จะมีดวงดาวลอยอยู่ในราศีพฤษภไม่เหมือนกันด้วยนะคะ หากว่าพื้นดวงของคุณมีดาวเดิมนะคะ ที่ดีคือเป็นดาวที่เป็นคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลกับดาวพฤหัสนะคะ ก็จะยิ่งดีขึ้น แต่หากว่าพื้นดวงของคุณค่ะ มีดาวคู่ศัตรูกับดาวพฤหัสลอยอยู่ก็จะส่งผลเสียนั่นเองนะคะ รวมถึงในปีนี้นะคะ ดาวพฤหัสจะโคจรเดินถอยหลัง เรียกว่าเป็นการเดินโคจรผิดปกติค่ะ ในช่วงวันที่ สาม ตุลาคม หกเจ็ด ถึงมกราคม หกแปด นะคะ โดยทำให้ช่วง quarter สุดท้ายของปี สองห้าหกเจ็ด เนี่ยค่ะดาวพฤหัสกลับไม่ให้คุณกับดาวที่เป็นดาวคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลนะคะ และก็ให้โทษน้อยลงค่ะกับดาวที่เป็นดาวคู่ศัตรู เรียกว่าสถานการณ์พลิกด้านเลยนะคะ คำทำนายในคลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายแบบภาพรวม เพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกท่าน ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังคำทำนายกันค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่ภพอริค่ะ ทำให้ผู้ใหญ่ไม่ให้คุณในปีนี้นะคะ ผู้ใหญ่จะเข้ามาเป็นศัตรูผู้ใหญ่สร้างปัญหาให้กับเจ้าชะตา เรื่องของการเรียนการศึกษามักติดขัดนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่ทำอะไรไม่ค่อยถูกต้องตรงตามระเบียบสักเท่าไหร่นะคะ เจ็บป่วยนะ ปีนี้ไม่ชอบไปหาหมอนะคะ แล้วก็อาจจะห่างไกลเรื่องของการทำบุญทำกุศลนะคะ ในปีนี้ หากในพื้นดวงชะตาของคุณค่ะ มีดาวอาทิตย์ลอยอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ ปีนี้นะคะ จะมีความคิดริเริ่มอยากจะก่อร่างสร้างตัวให้ตนเองประสบความสำเร็จค่ะแต่ว่าเจ้านายหรือว่าผู้ที่เคยอุปการะช่วยเหลือนะคะ กลับกลายเป็นศัตรูหรือว่ามีเรื่องบาดหมางกับเจ้าชะตาค่ะ อาจจะมาทวงบุญคุณนะคะ ศัตรูเนี่ยของเราต้องระวังเรื่องของคนใหญ่คนโตนะคะ หรือผู้มีอันจะกินนะคะ มีเกณฑ์สูญเสียทรัพย์สินในต่างถิ่นต่างแดนนะ กิจการต่างประเทศมีปัญหาการเดินทางไม่ราบรื่นนะคะ เช่น อาจจะเจ็บป่วยระหว่างการเดินทาง หากว่าในพื้นดวงชะตาของคุณนะคะ มีดาวจันทร์ลอยอยู่ที่ราศีพฤษภค่ะ ดาวจันทร์นี้เป็นมหาอุดค่ะ ปีนี้นะคะ อาจจะเข้าไปสัมพันธ์กับเรื่องของพูดผีจิตวิญญาณคนทรง อันนี้ต้องระวังเรื่องของความยุ่งยากจากเรื่องของคุณไสยมนต์ดำด้วยนะ มีการโยกย้ายถิ่นฐานหรือว่าเปลี่ยนแปลงสภาพชีวิตในครอบครัวค่ะ อันนี้อาจจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพแล้วก็ภาระหนี้สิน หรือว่าการสูญเสียทรัพย์สินมรดก อาจจะพึ่งพาญาติพี่น้องไม่ค่อยได้ ญาติพี่น้องเนี่ยห่างเหินหรือว่าอาจจะเจ็บป่วยในปีนี้ค่ะ หากว่าคุณมีดาวอังคารนะคะ ลอยอยู่ที่ราศีพฤษภค่ะ อังคารจะเป็นประและราชาโชคนะคะ คุณมีโอกาสริเริ่มทำสิ่งใดใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็น ธุรกิจหรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเด็กหรือว่าความบันเทิงนะคะ แต่อาจจะไม่ได้รับคุณนะคะ ตามที่เราตั้งใจไว้อะค่ะ ลูกน้องเนี่ยอาจจะทำให้ธุรกิจเสียหาย ลูกค้าอาจจะมีปัญหานะคะ คือมองว่าอาจจะเป็นการทำธุรกิจที่มีหนี้มากกว่าได้กำไรนะ การเสี่ยงโชค การลงทุน การเก็งกำไรในอสังหาริมทรัพย์นะคะ อันนี้อาจจะติดลบได้ค่ะ ลูกหลานบริวารในครอบครัวนะคะ อาจจะนำพาเรื่องของหนี้สินมาให้ หรือว่าทำให้เรามีค่าใช้จ่ายอะค่ะ เยอะนะคะ กับ เอ่อ เพื่อที่อุปการะบุตรหลานบริวาร เช่น พวกค่าดูแล ค่าบ้าน ค่ารถ ของคนภายในครอบครัวค่ะ หากว่าคุณมีดาวพุธนะคะ ลอยอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ ปีนี้การทำสิ่งใดร่วมกับหุ้นส่วน คู่ครอง คู่สัญญา จะเดือดร้อนนะคะ เดือดร้อนในการเล่นหุ้น ร่วมหุ้น เรื่องของของสัญญานะคะ อันนี้ต้องระวัง คนรักนะคะ อาจจะกลับกลายเป็นศัตรูกับเราได้ คู่รักอาจจะมีหนี้สินหรือคู่รักเจ็บป่วยนะคะ ปีนี้นะคะ ใจจดจ่ออยู่แต่ในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ บางทีอาจจะทำธุรกิจร่วมกันกับญาติพี่น้องอะค่ะ แต่พอทำด้วยกันแล้วนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาให้แก้ไขเสมอค่ะ เลยทำให้เป็นปีที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนนะคะ แต่ว่ามองว่าลูกจ้างอะค่ะ จะเป็นคนที่ช่วยเหลือคุณ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหางานสังคมสงเคราะห์ งานในโรงพยาบาล อ่า เกี่ยวกับการเร่งรัดหนี้สินอันนี้ดีนะคะ สำหรับคนที่มีดาวพฤหัสลอยอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ ปีนี้มีโอกาสกู้หนี้ยืมสิน ซื้อบ้าน ซื้อรถ เรียกว่าแบกภาระอย่างมากเลยค่ะ ในการก่อร่างสร้างตัวค่ะ แต่อย่างไรก็ตามคุณเป็นนักสู้นะคะ อาจจะชอบทำ อ่า การค้านะคะ หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้ อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตนเองด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะพิจารณาอะไรผิดพลาดได้ง่ายค่ะ หรือว่าเห็นผิดเป็นถูกนะคะ ลูกจ้างสัตว์เลี้ยงนะคะ อาจจะทำให้เดือดร้อน ปีนี้พึ่งพาญาติพี่น้องได้ยากค่ะ สำหรับคนที่มีดาวศุกร์ลอยอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ ดาวศุกร์จะเป็นเกษตราธิบดีค่ะ ปีนี้ได้ลาภผลเพราะศัตรูคู่แข่ง เพราะเจ้าหนี้ เพราะการแข่งขันนะคะ จะมีลาภจากการพนัน หรือว่าต้องกู้หนี้ยืมสินมาลงทุนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์อันนี้ถึงจะดีนะคะ บางคนอาจจะเอาบ้านไปจำนองไปจำนำ รีไฟแนนซ์รถยนต์ ต้องระวังเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบด้านผลกำไรอะค่ะ คืออาจจะทำบุญคนไม่ค่อยขึ้นนะคะ ญาติพี่น้องเนี่ยอาจจะทำให้เจ้าชะตาเดือดร้อนนะคะ แล้วก็พึ่งพาญาติพี่น้องได้ยากค่ะ สำหรับคนที่มีดาวเสาร์รออยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ เสาร์นี้จะเป็นมหาจักรนะคะ เอ่อ ปีนี้นะคะจะขยันทำมาหากินค่ะ แต่ว่าการได้เงินมานะคะ จะเหนื่อยหนักยากลำบากนะ ต้องต่อสู้นะคะ ดิ้นรนนะคะ ยังมีเรื่องของภาระหนี้สินอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะ เสียเงินไปกับญาติพี่น้องนะคะ ครอบครัว ค่าบ้าน ค่ารถนะคะ สุขภาพของตนเองและคนในครอบครัวนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะคะ รายจ่ายมีมากนะคะ บางคนเนี่ยถึงขนาดเอาบ้านเอารถไปจำนองนะคะ หรือว่าเอาเงินมาเคลียร์หนี้สินนะคะ แต่มองว่าคุณจะทุกข์ใจนะคะ เป็นแค่ในช่วงแรกนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็จะดีก็คือคุณจะสามารถแก้ปัญหาต่างๆ ให้ราบรื่นไปได้ด้วยตนเองนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่มีดาวราหูนะคะ รออยู่ที่ราศีพฤษภค่ะ ราหูจะเป็นนิจนะคะ ปีนี้นะคะ อาจจะเข้าไปสัมพันธ์กับกลุ่มสังคมหลากหลายอะค่ะ แต่อาจจะต้องระวังว่าจะถูกมิตรสหายหลอกลวงนะคะ หรือว่ามีแต่เพื่อนกินนะคะ อาจจะมีการเดินทางติดต่อธุรกิจนะกับมิตรสหายหรือญาติพี่น้อง เดินทางเยี่ยมคนเจ็บคนป่วย พี่น้องมีหนี้สินมากนะคะ การอาศัยอยู่กับญาติพี่น้องปีนี้ทำให้รู้สึกอัดนะคะ หรือมีปัญหาเรื่องของภายในครอบครัวหรืออาจจะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยค่ะ สำหรับคนที่มีดาวเกตนะคะ เราอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ ปีนี้การเรียนการศึกษาในวิชาเฉพาะทางนะ เช่น วิทยาศาสตร์ ปรัชญา นิติศาสตร์ โหราศาสตร์นะ อันนี้อาจจะต้องใช้ความพยายามมากเป็นพิเศษนะคะ ถ้าไม่พยายามเนี่ยบางทีอาจจะ drop เรียนได้นะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเข้าวัดทำบุญสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าดาวคุณครูดาวเทพเทวานี่เป็นอริกับเรานะคะ มีปัญหากับผู้ใหญ่นะที่มีความรู้สูงนะคะ สำหรับคนที่มีดาวมฤตยูนะคะ โคจรอยู่ที่ราศีพฤษภในพื้นดวงกำเนิด ปีนี้นะคะต้องระวังเรื่องของสุขภาพของตนเอง สุขภาพของคนในครอบครัวนะคะ มีเกณฑ์นะคะ ซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ ระวังการเข้าไปสัมพันธ์กับคนทรงนะ คนทรงเจ้าเนี่ยนะ จะเกิดปัญหานะคะ หรือว่าการนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดเข้าบ้าน อันนี้ต้องตรวจสอบให้ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอาจจะให้โทษในภายหลังได้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับการทำนายในครั้งนี้ สำหรับท่านที่สนใจตรวจดวงชะตาว่าดาวพฤหัสมาดีหรือร้ายกับคุณ สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ